YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราจะเดินทางกลับบ้านที่เชียงรายไปหาปู่กับย่าแล้วก็เอลินนะคะ คลิปนี้นะ ที่เราไปแม่ปุ๋ยเดินทางวันที่เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มกินอะไรหรอ แม่ปุ๋ยทอดเนื้อนะคะ เราเดินทางจากเชียงใหม่นะคะ ตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็มามาดูกันนะว่าจะถึงบ้านกี่โมง ตอนนี้ที่เชียงใหม่หนาวแล้วนะคะทุกคนเก้าโมงกว่าแล้วอากาศยังเย็นๆอยู่เลยนะคะ ระหว่างที่นั่งรถนะคะ ยิ้มแย้มก็จะดูการ์ตูนดูการ์ตูนเรื่องอะไรเด็กๆ โหนักสืบเหรอ ขอดูหน่อยค่ะ อุ้ยใครรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้บ้างเด็กๆโอ้นี่เป็นเรื่องใหม่เลยนะ ไม่เห็นยิ้มแย้มเคยดูเลย เคยดูแล้วเหรอ แม่ปุ๋ยจะใช้เส้นทางเชียงใหม่ไปเชียงราย เส้นทางดอยสะเก็ดนะคะ ทางก็จะแบบขึ้นลงขึ้นลงเป็นดอยดอยเป็นโค้งโค้งเยอะนิดนึงนะคะ เข้ามาที่อำเภอแม่สวยแล้วนะคะ อำเภอแม่สวยเป็นเขตของจังหวัดเชียงรายแล้วนะ เดี๋ยวจะพาหนูหนูยิ้มหนูแย้มเตรียมตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เข้าห้องน้ำไม่ถูกด้วยนะ นี่คือเครื่องหมายห้องน้ำของผู้หญิงนะคะ เป็นแบบใส่กระโปรงกระโปรงแบบนี้นะ ไปเข้าห้องน้ำกัน เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปซื้อกาแฟให้พ่อบอมก่อนนะ ยิ้มแย้มขึ้นรถต่อเลยนะคะบาย ได้มาแล้วนะคะ กาแฟ ยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยซื้อนี้มาด้วย ครีมฮอนของสาขาเนี้ยอร่อยมาก แม่ปุ๋ยซื้อตลอดเลยนะ มีช็อกโกแลต
เรามาแวะสาขาตลอด
ยิ้มแย้มจะแกะกินเลยไหม แกะกินเลยก็ได้นะ หนูยิ้มอยากกินไหม
ไม่เอา
อันนี้เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีเป็น low fat นี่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 
ขอนี้ได้ไหม
ได้ค่ะช็อกโกแลต ต้องแช่เย็นนะ ถ้าไม่แช่เย็นเนี่ยมันจะ แบบว่ามันจะเสียได้โอ้ยบีบครีมให้ดูหน่อยจ้า ทำไมแป้งช็อกโกแลต ไม่ออกเลยเลยอ่ะ เป็นแบบนี้อ่ะไม่เคยกินช็อกโกแลตเลยนะ ปกติมันจะเหนียวเหนียวไง
แค่เวลาไป
อันนี้เป็นแบบ low fat นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ
Let's go.
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ปุ๋ยกำลังข้ามสะพาน ที่ดอยอะไรไม่ใช่ดอย
หนองบัวสะพานหนองบัว
หนองหลวงหนองหลวง
เออหนองหลวงหนอง
ทีนี้เขาเรียกว่าหนองหลวง
สะพานหนองหลวงใช่
สะพานหนองหลวงเชียงรายนะคะ
เขาทำมาดูดิใบใบนี่นะ
เราขับรถเพิ่งผ่านเป็นครั้งแรกนะคะ ช่วงก่อนๆที่มายังไม่เสร็จค่ะ
อ่า
ตอนนี้หนูแย้มหลับไปแล้วหนึ่ง แต่หนูยิ้มตื่นแล้วหนูยิ้มค่ะ
เอโอ
ต่อไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านของพ่อบอมแม่ปุ๋ยแล้วนะคะ เรากำลังจะผ่านผางามนะคะทุกคนเป็นภูเขาที่มันเป็นหินใหญ่มากเลย
ต้นไม้มันโตได้ยังไงอ่ะ
ต้นไม้เติบโตบนภูเขาหินข้างบนเลยนะคะ
นี่ไงนี่ไงเห็นชัดๆเลยเนี่ย้เนี่ยเห็นชัดแถวเนี้ยด้านซ้ายเนี่ย
โอ
นี่จังหวะนี้นะ เห็นชัดไหม
โอ้เทียบกับนั่นดูสิดูอาคาร นี่อย่างนี้เลยทุกคน ไปถึงนู่นข้างหลังนู่นเลย ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ แม่ปุ๋ยเข้ามาในเขตอำเภอพญาเมงรายแล้วนะคะเขตอำเภอพญาเมงรายคือ อำเภอที่บ้านของพ่อบอม
อืมส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเออห้องเป็นจุดไว้พัก
ตรงนี้เขาเรียกห้องเบี้ย ขับรถ
ก๋วยเตี๋ยวอาหารกาแฟได้
ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้แม่ปุ๋ยแวะตลาดแม่แม่เป่า ได้เห็ด
สบเปาตลาดสบเปาอะไรสักอย่าง
ฟาง สดๆเลยคุณยายเพิ่งเก็บมาทุกคนมันใหญ่มากดูสิ ดำมากแล้วมันคือมันแก่จัดอะค่ะทุกคนดูสิยังกับไข่ไดโนเสาร์เลย พอเดี๋ยวมันจะเริ่มบานแล้วนะมีบางมีบางอาณาที่มันเริ่มบานแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยถ่ายอันนี้นี่นี่นี่ทุกคนดูค่ะ นี่ มันเริ่มจะบานแล้วนะคะ
เหมือนไข่ไดโนเสาร์
เออเหมือนไดโนเสาร์โผล่ออกมาจากไข่เลย
ถึงแล้ว
นี่ปั๊มน้ำมันปตทพญาเมงรายนะคะและ ร้านบ้านของพ่อบอมแม่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้เลยมีตันสปอร์ตกับดีจังนะคะดีจังทุกอย่างยี่สิบบาทมาอุดหนุนได้นะคะมีตันสปอร์ตเป็นร้านอุปกรณ์กีฬาเสื้อกีฬานะคะ
สวัสดีค่ะด้วยนะ
นั่นไงน้าหญิงมาแล้
ระวังลื่นนะลูกระวังลื่นนะ
ว ระวังนะคะไปแล้วไปแล้วนั่นไงน้าหญิงเป็นน้อง
อ่ะลงมาเลย
น้องสาวของพ่อบอมนะคะ เราออกจากบ้านพ่อบอมแม่ปุ๋ยร้านของน้าหญิงมานะคะเพื่อที่จะไปหาปู่กับย่า บ้านปู่กับย่านะคะ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะต้องขับรถไปประมาณสิบกว่านาทีนะคะอยู่บ้านเวียงหวายค่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะบอกร้านส้มตำแบบเด็ดมากเลยนะ
ร้านลับร้านลับ
เป็นร้านลับของอำเภอพญาเมงรายเลยนะใครอยู่อำเภอพญาเมงรายหรือผ่านมาก็สามารถแวะ ซื้อได้นะคะร้านชื่อว่ายายแดงตำระเบิดค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
แชมป์นะแชมป์นะก่อนอ่ะ
นี่ร้านนี้ค่ะทุกคน นี่ร้านนี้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 
ร้านเด็ดมาก
ร้านวันนี้แม่ปุ๋ยไม่ได้แวะค่ะเพราะว่ายายแต่งทำส้มตำแล้วนะคะเป็นอีสานแท้เลยนะใครอยาก
อีสานแท้
ใครอยากทานอยากลองกินก็แวะซื้อได้นะคะเดี๋ยวกำลังจะขับไปบ้านเวียงหวายค่ะเราถึงบ้านย่าแต่งแล้วนะคะเป็นย่าของหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ ถึงปุ๊บก็ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเสร็จหนูยิ้มหนูแย้มก็มาเล่นเกม หนูยิ้มหนูแย้มเล่นเกม Roblox อยู่นะคะ เด็กๆมีใครเล่นเกม Roblox บ้างเอ่ย หนูยิ้มหนูแย้มจะได้เล่นวันเว้นวันนะคะ อย่างวันนี้ได้เล่นละ อีกวันนึงก็จะไม่ได้เล่น วันถัดไปก็จะได้เล่นนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมง
มันจะเป็นคล้ายๆโหนสลิง
อ๋อ ส่วนหนูแย้มนะคะ หนูแย้มเล่นด่านอะไรคะ
ยังไม่ได้เล่นอ่ะ
อ๋อแย้มไหม
ยังไม่รู้อ่ะ หาวิธีเล่นด้วย ไม่รู้จะเล่น
อ๋อ หนูแย้มเล่นเกมอื่นนะคะ บ้านยาแต่งของหนูยิ้มหนูแย้มอะค่ะ ก็จะขายทุกอย่างยี่สิบบาท ของพวกนี้ก็เอามาจากร้านดีจังของน้าหญิงนะคะ ทุกอย่างเลยนะ ยี่สิบบาทค่ะ มีของเล่นด้วยนะ โอ้ยอันนี้คืออะไรอะน่ารักจัง อ๋อ ออมสิน ยิ้มแย้มน่ารักมากเลย ออมสิน ออมสินไก่ โอ้ย มีแบบอันนี้อะไรเนี่ย เป็นกาวเพชรติดเพชร มีสีด้วยนะคะ มีพัดลมด้วย โอ้ยมีดาวเรืองแสงด้วยค่ะ มีแปรงที่ตักขยะ มีหมวก มีผ้ากันเปื้อน มีอะไรต่างๆนะคะ โอ้ยมีตรงนี้ด้วย นี่ไง มีสลา มีแบบคัดไทย เนี่ยยี่สิบบาทหมดเลยนะคะ ใครอยู่บ้านเวียงหวาย มาแวะซื้อบ้านยาแต่งได้นะคะ โอ้ยหนูแย้มก็เล่น Roblox นี่ กินสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อืม อร่อย
เป็นอย่างนี้
โอเคสำหรับการเดินทางจากเชียงใหม่ไปมาเชียงราย ของหนูยิ้มหนูแย้มก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัว เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูหนูยิ้มหนูแย้มเล่นเกมก่อนค่ะ บ๊ายบาย หนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว